ความเป็นมานะครับก็คือผมเคยทำงานบริษัทนะครับงานอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็คือจังหวัดมหาสารคามประมาณเก้าปีนะครับก็เลยคิดอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านของตัวเองนะครับแม่ก็เลยคิดไอเดียให้มาเลี้ยงปูที่บ้านลองลองเลี้ยงดูแล้วครับก็เลยเออมันมันเลี้ยงได้คือเขารอดนะครับจึงตัดสินใจพัฒนาขึ้นมาก็คือทำเป็นฟาร์มขึ้นมาเลยครับครับตอนนี้ก็คือทำไว้สามรูปแบบนะครับก็จะมีบ่อปูนสองเป็นกระชังบกสามและบ่อดินครับซึ่งพื้นที่เหลือก็เลยจัดเป็น แนวเกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยวนะครับใช้พื้นที่ทุกพื้นที่ให้คุ้มค่าโซนฟาร์มปูสองโซน คลอง สามก็โซนไม้เลื้อยที่กินได้เอาเป็นตัวเลขก็ สองสามหมื่นได้อยู่ครับต่อเดือนมันคุ้มและที่ที่ที่เราลงแรงและก็จนลืมเวลานะครับแม่ก็ภูมิใจครับ ไม่มีเรื่องซีเรียสเครียดอะไรเลยครับก็ สบายสบายเป็นตัวของตัวเองครับ สวัสดีครับผมชื่อกันตพลแดงวงศานะครับชื่อเล่นชื่อเปียกนะครับชื่อฟาร์มก็คือกันตพลฟาร์มปูนานะครับ
ความเป็นมาของฟาร์มเรามีที่มายังไงครับ
ครับ ความเป็นมานะครับก็คือ ผมเคยทำงานบริษัทนะครับงานอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็คือจังหวัดมหาสารคาม ประมาณเก้าปีนะครับก็เลย คิดอยากจะกลับมาพัฒนา บ้านของตัวเองนะครับแม่ก็เลยคิดไอเดียให้มาเลี้ยงปูที่บ้าน ลองลองดูว่าจะไปได้ไหม แล้วก็ ทดลองเลี้ยงก่อนนะครับทดลองเลี้ยงดูประมาณเนี่ยสักพักหนึ่งเลี้ยงเลี้ยงอยู่พื้นที่ในบ้านนะครับ มันมี พื้นที่เหลือลงกระชังพอดีก็เลย นำมาเลี้ยงดูลองลองเลี้ยงดูแล้วครับก็เลยเออมันมันเลี้ยงได้ คือเขารอดนะครับจึงตัดสินใจ พัฒนาขึ้นมาก็คือทำเป็นฟาร์มขึ้นมาเลยครับ แม่ก็เลยให้ ทำฟาร์มไปเลยก็เลยตัดสินใจทำฟาร์มขึ้นมาก็เลยขึ้นเป็นกันตพลฟาร์มปูนานี่ครับ
ณ ปัจจุบันเรามีการเลี้ยงปูกี่รูปแบบครับ
ครับตอนนี้ก็คือทำไว้สามรูปแบบนะครับก็จะมี บ่อปูน สองเป็นกระชังบกสามและบ่อดินครับ มีอยู่สามรูปแบบด้วยกัน ซึ่งซึ่งพื้นที่เหลือก็เลยจัดเป็น แนวเกษตรผสมผสานเชิงท่องเที่ยวนะครับใช้พื้นที่ทุกพื้นที่ให้คุ้มค่าครับตอนนี้ก็กำลังลงต้นไม้ที่กินได้นะครับ
เรามีการจัดสรรหรือว่าแบ่งโซนพื้นที่ยังไงครับ
มีครับมีมีอยู่สามโซนก็คือหนึ่ง โซนฟาร์มปูสองโซน คลอง สามก็โซนไม้เลื้อยที่กินได้ครับ ตั้งแต่เริ่มทำมานะครับ ก็มีรายได้เข้ามา ก็จะมีหลักหมื่นนะครับ เอาเป็นตัวเลขก็ สองสามหมื่นได้อยู่ครับ ต่อเดือน หลักๆก็จะมีพ่อแม่พันธุ์ปูนาสองอาหารแปรรูป สินค้าแปรรูปจากปูนาเนี่ยครับ สามก็ เล็กๆน้อยๆก็เป็นปลากุ้ง เสริมไปครับ ตลาดก็จะเป็น ลูกค้าที่สนใจทดลองเลี้ยงครับ สองร้านค้าที่เป็นซื้อปูกิโลครับ เช่นร้านส้มตำ ข้อดีของการทำฟาร์มปูนะครับ คือ หนึ่ง มันอยู่ใกล้บ้านนะครับ สองเป็นตัวของตัวเองดีครับ ส่วนเวลานี้ลืมไปเลยครับ ไม่มีเวลาแบบ ต้องมาตอกบัตรต้องมาสแกนนิ้วครับ เป็นอ่ามันมีคุณคุณค่าในตัวของมันเอง ซึ่งผม เรียนรู้ตรงนี้อยู่ว่าเออ มันมันมันคุ้มและที่ที่ที่เราลงแรงแล้วก็จนลืมเวลานะครับ แม่ก็ภูมิใจครับ ไม่มีเรื่องซีเรียสเครียดอะไรเลยครับ ก็ สบายสบายเป็นตัวของตัวเองครับ ก็อยากฝากคนที่กำลังคิดจะเลี้ยงปูนานะครับ ให้ลงมือทำเลยดีกว่าครับ ผมว่าเรียนรู้จากของจริงดีกว่า ไม่ต้องไปดู YouTube ดู Facebook อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เห็นผลครับ ผมว่าลงมือทำดีกว่าครับ การเลี้ยงปูต้องใส่ใจนะครับ ใส่ใจมากๆด้วย ถึงจะประสบความสำเร็จ ก็อยากให้เริ่มจาก จุดเล็กๆก่อน ก็คือทดลองเลี้ยงดูว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไง ว่าปูนาเนี่ย เออเรา เลี้ยงได้ไหมอย่างนี้ครับ อยากให้ ดูพฤติกรรมเขาไปก่อน บางคนอาจจะไม่ชอบหรือว่า โอ้ปูไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ย มันมันก็ไม่ใช่ทุกคนจะเลี้ยงได้นะครับ ก็เลย อยากให้ทดลองเลี้ยงก่อนครับ อย่าเพิ่งตูมเดียว อาจจะเสียมากกว่าได้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ